เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในการถวายภัตตาหารเช้าซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานถวายแด่พระพิธีธรรมที่สวดพระอภิธรรมพระบรมศพเป็นพระพิธีธรรมจากวัดบวรนิเวศวิหารและวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์โอกาสนี้พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคนและหม่อมเจ้าหญิงศรีสว่างวงศ์ยุคนทรงร่วมบำเพ็ญพระราชกุศลถวายพระบรมศพด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ราชสกุลคณะองคมนตรีคณะรัฐบาลคณะบุคคลส่วนราชการรัฐวิสาหกิจภาคเอกชนและประชาชนร่วมเป็นเจ้าภาพบำเพ็ญพระราชกุศลสวดพระอภิธรรมพระบรมศพภายหลังพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลครบหนึ่งร้อยวันดาวน์โหลดตัวอย่างหนังสือการขอเป็นเจ้าภาพได้ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ ดับเบิลยู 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 ดอท รอยัลออฟฟิศ ดอท ที เอช
เวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบสามนาทีวันนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารชายชนสวนหลวงรเก้าทรงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการมูลนิธิสวนหลวงรเก้าประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีการสรุปผลการดำเนินงานและพิจารณาด้านต่างๆของสวนหลวงรเก้าอาทิสรุปผลการดำเนินงานคณะกรรมการบริหารสวนหลวงรเก้าประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การมอบอาคารให้กรุงเทพมหานครการปรับปรุงและซ่อมแซมสิ่งปลูกสร้าง การจัดทำภูมิสถาปัตยกรรมเรือนเฟิร์นและกล้วยไม้ รวมทั้งการปรับปรุงหอรัชมงคล จากนั้นประทับรถไฟฟ้าพระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรงานพันไม้งามอารามสวนหลวงรเก้าประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ หอพฤกษศาสตร์ ประกอบด้วยนิทรรศการเรื่องเฟิร์นและกล้วยไม้ ให้ความรู้เกี่ยวกับชนิดโครงสร้างการอนุรักษ์เฟิร์นและกล้วยไม้ ซุ้มจากโครงการต่างๆของมูลนิธิชัยพัฒนา อาทิโครงการศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิริจังหวัดสระบุรี และโครงการผลิตพันธุ์ไม้ผลพระราชทานบ้านชวดบัวจังหวัดนครนายก ผลิตภัณฑ์และเครื่องสำอางจากน้ำมันเมล็ดคาเมเลีย นมแพะชามี่ กล้วยตากน้ำว้า พันธุ์มะลิอ่อง และมะนาวพันธุ์ตาฮิติ จากโครงการพัฒนาที่ดิน มูลนิธิชัยพัฒนาบ้านเกาะคู จังหวัดพิษณุโลก ผลไม้แปรรูปจากโครงการพัฒนาที่ดิน มูลนิธิชัยพัฒนาบ้านดอยก้อม จังหวัดลำพูน ขนมและผลิตภัณฑ์แปรรูปจากโครงการอัมพวา ชัยพัฒนานุรักษ์ จังหวัดสมุทรสงคราม และผลิตภัณฑ์แปรรูปจากโครงการศึกษาวิจัยและพัฒนาเกษตรกรรมบนพื้นที่สูงจังหวัดเชียงใหม่ ต่อจากนั้นประทับรถไฟฟ้าพระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารถกลเกียรติถกลถกลพระเกียรติทอดพระเนตรนิทรรศการมหัศจรรย์ไม้เมืองหนาวทิวลิปบานที่สวนหลวงรเก้าของบริษัทปตท.จำกัดมหาชน นิทรรศการ Save the Bee Save the World ของกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมที่ให้ความรู้เกี่ยวกับความสำคัญของผึ้งต่อระบบนิเวศและมนุษย์ ภายในงานยังมี หก โซนพิเศษที่น่าสนใจอาทิ สวนเทศกาลฤดูหนาวของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย สวนอเมซอนของบริษัทผลิตไฟฟ้าจำกัดมหาชน งานพันไม้งามอารามสวนหลวงรเก้าประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จัดขึ้นโดยมูลนิธิสวนหลวงรเก้าร่วมกับกรุงเทพมหานคร กฟผ.และภาคีเครือข่าย ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินไปยังสวนหลวงรเก้าเนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา หกสิบ พรรษาเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบ และพระราชทานสวนหลวงรเก้าให้เป็นสวนสาธารณะขนาดใหญ่เสมือนเป็นปอดของกรุงเทพมหานครและเป็นแหล่งศึกษาทางพฤกษศาสตร์แก่ประชาชน
วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบสามนาทีทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปยังโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้าอุตรดิตถ์อำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์ทรงเปิดชมรมและศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One ซึ่งน้อมนำหลักการดำเนินโครงการ To Be Number One มาเป็นแนวทางป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดส่งผลให้สมาชิกเป็นผู้นำกล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออกโดยชมรมมีผลการดำเนินงานอยู่ในกลุ่มระดับเงินปีที่หนึ่งมีกิจกรรมเด่นคือการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในรูปแบบพี่สอนน้องเพื่อนช่วยเพื่อนการอบรมพัฒนาศักยภาพของสมาชิกกิจกรรมต้านยาเสพติดเช่นดนตรีกีฬานันทนาการศิลปะทักษะอาชีพและได้ส่งตัวแทนเข้าร่วมกิจกรรมที่ทางโครงการหน่วยงานและจังหวัดจัดขึ้นเป็นประจำ สำหรับศูนย์เพื่อนใจมีอาสาสมัครประจำศูนย์ สามสิบ คน ยึดหลัก สามส คือส่งเสริมสร้างสรรค์และสร้างสุข มีกิจกรรมให้คำปรึกษาการพัฒนา อี คิว และกิจกรรมสร้างสรรค์ส่วนใหญ่ เป็นการส่งเสริมทักษะอาชีพศิลปะสร้างสรรค์ การพัฒนาทักษะด้าน coding เอ ไอ และการพัฒนาระบบเฝ้าระวังและจัดการภัยคุกคามป่าไม้ ด้วยปัญญาประดิษฐ์ ผลิตภัณฑ์จากแร่เหล็กน้ำพี การนำสารเพคตินในเปลือกทุเรียนหลงลับแลที่ความข้นหนืดมาแปรรูปเป็นส่วนผสมของขนมดอกลำเจียกและแยมรสผลไม้ จังหวัดอุตรดิตถ์ดำเนินโครงการ To Be Number One อย่างต่อเนื่องภายใต้วิสัยทัศน์ที่นี่อุตรดิตถ์แดนฝันเมืองมหัศจรรย์แห่งผลไม้ดินแดนแห่งความสุขของคนอยู่และผู้มาเยือนมุ่งสร้างสรรค์เยาวชน To Be Number One เป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติดส่งผลให้เกิดค่านิยมที่ถูกต้องมีภูมิคุ้มกันทางจิตใจเป็นเยาวชนคนรุ่นใหม่ที่มีความเชื่อมั่นเกิดความภาคภูมิใจในตนเองมีการสร้างและพัฒนาเครือข่ายชมรมให้มีกิจกรรมอย่างต่อเนื่องให้เกิดความเข้มแข็งและยั่งยืน ในการนี้พระราชทานเข็มที่ระลึกแก่ผู้ถวายเงินเพื่อสมทบโครงการ To be Number One และพระราชทานเงินแก่เลขาธิการมูลที่ To be Number One และพระราชทานพระวโรกาสให้สมาชิกใครติดยายกมือขึ้นจากสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดอุตรดิตถ์เฝ้าโดยพระราชทานกำลังใจให้สมาชิกที่มีความตั้งใจจะไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดให้มีความเข้มแข็งในจิตใจไม่กลับไปกระทำความผิดซ้ำและมีกำลังใจเดินไปข้างหน้าทำตามความฝันของตนเองให้สำเร็จและพระราชทานคำปรึกษาแก่สมาชิก To be Number One จากสถานศึกษาในจังหวัดที่ขอพระราชทานคำแนะนำทั้งเรื่องส่วนตัวและส่วนรวม
วันนั้นหนูทนไม่ได้ จึง
รุณาธิคุณอันหาที่สุด
จากนั้นทรงเป็นประธานการแสดงคอนเสิร์ต To be Number One จังหวัดอุตรดิตถ์เป็นจังหวัด To be Number One ระดับเพชรปีที่สองในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีอำเภอทองแสนขัน ชุมชนบ้านห้วยบง มหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ วิทยาลัยสารพัดช่างอุตรดิตถ์ อยู่ในเกณฑ์ดีเด่นระดับประเทศ
เวลา สิบหกนาฬิกาวันนี้ พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคน เสด็จไปทรงเปิดงานดวงแก้วแห่งพระมงกุฎเกล้า ซึ่งมูลนิธิเพชรรัตน์สุวัฒนา ร่วมกับโครงการ Night at the Museum Festival สองพันยี่สิบห้า จัดขึ้น ณ วังรื่นฤดีสุขุมวิท สามสิบแปด จนถึงวันที่ สิบสี่ ธันวาคมนี้ เพื่อเฉลิมพระเกียรติเนื่องในอภิลักขิตสมัย หนึ่งร้อย ปีวันประสูติ สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดี กรมพระนครปฐมบรมขัตติยานีมหาธีรราชธิดาและเพื่อเชิญชวนร่วมบริจาคสมทบทุนการก่อสร้างอาคารหอพักสำหรับนักเรียนที่มีความต้องการพิเศษและนักเรียนกลุ่มชาติพันธุ์ณโรงเรียนห้องสอนศึกษาในพระอุปถัมภ์จังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยมีการจัดนิทรรศการหอมพระเดชทรงยศจัดแสดงวัตถุทรงคุณค่าอาทิพระแท่นประสูติที่พระนางเจ้าสุวัฒนาพระวรราชเทวีบรรทมและมีพระประสูติการสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระนครปฐมบรมขัตติยานีมหาธีรราชธิดาณพระที่นั่งเทพสถานพิลาสในหมู่พระมหามณเฑียรพระบรมมหาราชวังเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด ซึ่งเป็นโบราณวัตถุที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติกรมศิลปากรดูแลนอกจากนี้จัดแสดงเครื่องใช้ในพระราชพิธีสมโภชเดือนและขึ้นพระอู่ของทุนพระขวัญที่สมเด็จพระศรีสวดิธิราบรมราชเทวีพระพันวษาอัยยิกาเจ้าพระราชทานตลอดจนของทุนพระขวัญที่ข้าราชการถวายในพระราชพิธีสมโภชเดือน นิทรรศการหอมพระคุณการุณณสนามหลังพระตำหนักนำเสนอเรื่องราวพระกรณียกิจและพระคุณูปการของสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระนครปฐมบรมขัตติยานีมหาธีรราชธิดาและพระนางเจ้าสุวัฒนาพระวรราชเทวีที่ทรงสร้างสรรค์เพื่อประโยชน์สุขของประชาชน พร้อมทั้งร้านจำหน่ายหนังสือเย็นเกล้าเหมือนร่มโพธิ์ทองของที่ระลึกประกอบนิทรรศการผลิตภัณฑ์รื่นฤดีและร้านค้าองค์กรในพระอุปถัมภ์นิทรรศการทุกสถานเสด็จไปรถยนต์ที่นั่งที่เคยประทับสำหรับเสด็จไปทรงประกอบพระกรณียกิจและเยี่ยมราษฎรทั่วประเทศผู้สนใจลงทะเบียนและติดตามรายละเอียดงานดวงแก้วแห่งพระมงกุฎเกล้าได้ที่เพจมูลนิธิเพชรรัตน์สุวัฒนา
เวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบหกนาทีหม่อมเจ้าที่คำพรยุคนเสด็จไปในการบำเพ็ญพระราชกุศลพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังซึ่งเป็นพระพิธีธรรมจากวัดอนงคารามและวัดสุทัศน์เทพวรารามจำนวนแปดรูป เพลงเรื่องนางหงส์มีห้าบทเพลงประกอบด้วยเพลงพราหมณ์เก็บหัวแหวนเพลงสาวสอดแหวนเพลงกระบอกทองเพลงคู่แมลงวันทองและเพลงแมลงวันทองสำหรับการเรียกชื่อเพลงจะเรียกชื่อเพลงตามที่ปรากฏในโน้ตเพลงที่มาจากการจดบันทึกเพลงไทยเป็นโน้ตสากลระหว่างปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ถึง สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ของกรมศิลปากรเนื่องจากการบรรเลงเพลงเรื่องนางหงส์มีประเภทของเพลงจำกัดแต่มีรูปแบบการผูกเรื่องที่ต่างกันทำให้ต้องใช้ระบบของการเล่นแบบไม่ซ้ำกัน เวลา สิบนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีเป็นประธานบำเพ็ญพระราชกุศลถวายพระบรมศพในการถวายภัตตาหารเพลแด่พระพิธีธรรมที่สวดพระอภิธรรมพระบรมศพเป็นพระพิธีธรรมจากวัดสะเกศและวัดจักรวรรดิราชาวาสโอกาสนี้ผู้แทนราชสกุลมหาสาขาต่างๆรวมถึงผู้แทนหน่วยงานภาครัฐร่วมในพิธีบำเพ็ญพระราชกุศลถวายพระบรมศพด้วย เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นประธานในการบำเพ็ญพระราชกุศลพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระบรมศพสำหรับเพลงเรื่องนางหงส์ใช้ในการประโคมยามของวงปี่พาทย์นางหงส์มีลักษณะเป็นเพลงเรื่องชนิดหนึ่งที่นำเพลงหลายๆเพลงมาร้อยเรียงใช้ประโคมในงานอวมงคลเวลาวงปี่พาทย์นางหงส์ประโคมจะขึ้นต้นเพลงด้วยปี่ชวาและรับพร้อมกันทั้งวงใช้กลองทัดตีพร้อมกันสองใบตีหน้าทับมีเสียงดังครึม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 และจบลงด้วยทำนองตอนท้ายของเพลงว่า ตลอดทั้งวันนี้ที่พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังมีคณะบุคคลและประชาชนจากทั้งกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดและชาวต่างชาติไปกราบถวายบังคมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอาทิประชาชนจากจังหวัดเชียงใหม่ตรังตราดตากและยะลาพลโทพรเทพยังรักษาเจ้ากรมการทหารสื่อสารและคณะพร้อมด้วยสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากรมการทหารสื่อสารมูลที่สวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์โรงเรียนราชินีกรมการขนส่งทหารบกโรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบโรงเรียนศรีจิตราจังหวัดปทุมธานีกองพันส่งกำลังและบริการที่ ยี่สิบเอ็ดกองบัญชาการช่วยรบที่หนึ่งจังหวัดชลบุรีสโมสรซอนต้ากรุงเทพแปดวิทยาลัยอาชีวศึกษานครราชสีมาสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากองพลทหารราบที่สองรักษาพระองค์พระนักเรียนจากโรงเรียนในเรือซึ่งอุปสมบทเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล สภาดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมแห่งประเทศไทย โรงเรียนวชิราวุธวิทยาลัย ชมรมผู้ปกครองและครูศูนย์ฝึกอาชีพปัญญาคาร และพลโทอาวุธ พุทธอำนวย ประธานโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย พร้อมคณะผู้บริหารโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย สำนักพระราชวังเปิดให้เข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพทุกวันตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ทั้งนี้วันที่ สิบสองถึงสิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะมีพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศล ปัญญาสมวาน ห้าสิบ วันถวายพระบรมศพ จึงปรับเวลาโดยวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เปิดจำหน่ายบัตรเข้าชมพระบรมมหาราชวัง และวัดพระศรีรัตนศาสดาราม เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา สิบสองนาฬิกา และจะเปิดให้เข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา ปิดจุดคัดกรองในอุโมงค์ทางเดินลอดถนนหน้าพระลาน เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสำหรับวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เปิดจำหน่ายบัตรเข้าชมพระบรมมหาราชวัง และวัดพระศรีรัตนศาสดาราม เวลา สิบสามนาฬิกาถึงเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที และเปิดให้เข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ เวลา สิบสามนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ปิดจุดคัดกรองเวลา ยี่สิบนาฬิกา
เวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีวันนี้ที่ศาลาดุสิดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ออกรับนายองอาจวงศ์ประยูรรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการนำนักเรียนนักศึกษาที่มีความประพฤติดีมีผลการเรียนดีเด่นและผู้แทนสถานศึกษาที่จัดการศึกษามีคุณภาพได้มาตรฐานดีเด่นเข้ารับรางวัลพระราชทานประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดสำหรับการคัดเลือกนักเรียนนักศึกษาและสถานศึกษากระทรวงศึกษาธิการได้ดำเนินการมาเป็นปีที่ หกสิบเอ็ด แบ่งรางวัลออกเป็น สอง ประเภท คือประเภทนักเรียนนักศึกษาและประเภทสถานศึกษาซึ่งปีนี้มีนักเรียนนักศึกษาได้รับรางวัลจำนวน สองร้อยสอง คน สถานศึกษาได้รับรางวัลจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบหก แห่ง และสถานศึกษาที่ได้รับรางวัลพระราชทานติดต่อกัน สาม ครั้งภายใน สิบ ปีจำนวน สิบสาม แห่ง
บ่ายวันนี้ที่บ้านเลขที่ หนึ่งศูนย์ศูนย์ หมู่ที่ สิบเอ็ด อำเภอหนองพอก จังหวัดร้อยเอ็ด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายชัชวาล เบญจสิริวงศ์ ผู้ราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทาน ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ไปมอบแก่ญาติของจ่าสิบเอกสัตวสุจริต ซึ่งเสียชีวิตจากสถานการณ์ความไม่สงบ ในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชา เมื่อวันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากนั้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้ราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เชิญพวงมาลาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ไปวางที่หน้าหีบศพจ่าสิบเอกสัตวสุจริต โอกาสนี้พระบรมวงศานุวงศ์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม และโปรดให้ผู้ราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เชิญพวงมาลาพระราชทาน และพวงมาลาประธานวางที่หน้าหีบศพด้วย ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับศพกำลังพลที่เสียชีวิตไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์ และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานน้ำหลวง และพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษด้วย ส่วนที่วัดบ้านหนองเงินน้อย อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ นายณรงค์เทพเสนา ผู้ราชการจังหวัดอุบลราชธานี เชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ญาติของนางสาวสมจิตสุกรี โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับศพไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์และพระราชทานน้ำหลวงพร้อมกับพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษ จากนั้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ข้าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเชิญพวงมาลาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปวางที่หน้าหีบศพนางสาวสมจิตสุกรีราษฎรที่เสียชีวิตจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชาเมื่อวันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในการนี้พระบรมวงศานุวงศ์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมและโปรดให้ข้าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเชิญพวงมาลาพระราชทานและพวงมาลาประธานวางที่หน้าหีบศพด้วยอย่างความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่ครอบครัวของราษฎรที่เสียชีวิตอย่างหาที่สุดมิได้
ที่สำนักงานมูลนิธิราชประชานุเคราะห์พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นประธานรับมอบสิ่งของบริจาคและเงินโดยเสด็จพระราชกุศลจากบริษัทนีโอคอร์ปอเรทจำกัดมหาชนและมูลนิธิมิตซูบิชิอิเล็กทริกไทยเพื่อนำไปช่วยเหลือฟื้นฟูครอบครัวผู้ประสบอุทกภัยทางภาคใต้สำหรับการช่วยเหลือในระยะฟื้นฟูมูลนิธิร่วมกับส่วนจังหวัดที่เกิดภัยเร่งสำรวจครอบครัวผู้เสียชีวิตเพื่อมอบเงินสงเคราะห์ให้กับครอบครัวและหากในครอบครัวผู้เสียชีวิตมีบุตรที่อยู่ในวัยศึกษาจะมอบทุนพระราชทานเพื่อการศึกษาสงเคราะห์เพื่อให้โอกาสทางการศึกษาแก่เด็กกำพร้า
ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอพานจังหวัดเชียงรายนายชูชีพพงษ์ชัยผู้ราชการจังหวัดเชียงรายในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดเชียงรายเป็นประธานในพิธีมอบผ้าห่มพระราชทาน สามพันห้าร้อย ชุดแก่ผู้แทนจากเจ็ดอำเภอในจังหวัดเชียงรายประกอบด้วยอำเภอพานแม่สายเวียงป่าเป้าเทิงแม่ลาวป่าแดดและอำเภอเวียงชัยเพื่อนำไปมอบแก่ผู้ประสบภัยหนาวในพื้นที่พร้อมกับมอบผ้าห่มกันหนาวพระราชทานแก่ผู้ประสบภัยในพื้นที่อำเภอพานเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนช่วยเหลือราษฎรทั้งเด็กผู้สูงอายุและผู้มีรายได้น้อยในถิ่นทุรกันดารซึ่งได้รับผลกระทบจากสภาพอากาศหนาวเย็นยังคงความปลื้มปิติอย่างหาที่สุดไม่ได้ ส่วนที่หอประชุมธรรมาภิบาลเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นายสุวัฒน์เข็มธนเพชรผู้ราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานในพิธีมอบผ้าห่มกันหนาวพระราชทานพร้อมกับชุดยาและเวชภัณฑ์ให้แก่ราษฎรที่ประสบภัยหนาวโดยมอบให้แก่นายอำเภอผู้แทนจำนวน สิบแปด อำเภอนายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์และประชาชนในเขตเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์จำนวน สองพันห้าร้อย ชุด
สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีโปรดให้โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์จัดหน่วยแพทย์พระราชทานให้บริการตรวจสุขภาพพร้อมมอบแว่นสายตาและกระเป๋ายาพระราชทาน สี่ร้อย ชุดแก่ประชาชนในพื้นที่ตำบลบางปรากฏอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกณวัดประสิทธิเวชเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพวันชาติและวันพ่อแห่งชาติ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และเพื่อถวายเป็นพระกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติราชนารีโดยมีนายถากูลพานิชรักษาการรองเลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เป็นประธานในพิธี พร้อมกับเยี่ยมชมการให้บริการของหน่วยแพทย์พระราชทานโดยมีการตรวจรักษาโรคทั่วไปให้คำปรึกษาด้านสุขภาพแก่ประชาชนในตำบลบางปรากฏซึ่งวันนี้มีผู้มารับบริการ สี่ร้อยห้าสิบหก คนโรคที่พบมากอาทิระบบจักษุระบบกล้ามเนื้อกระดูกและข้อระบบประสาทระบบหัวใจและหลอดเลือดระบบทางเดินอาหารและการขับถ่ายมีผู้ป่วยได้รับการส่งต่อ สิบห้า คน จากนั้นลงพื้นที่เชิญกระเป๋ายาพระราชทานไปมอบแก่ผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงและผู้สูงอายุในพื้นที่ สาม คนเพื่อเป็นขวัญกำลังใจด้วยทรงห่วงใยสุขภาพอนามัยของประชาชนทุกหมู่เหล่า ส่วนที่โรงเรียนทุ่งหัววิทยาอำเภอวังเหนือจังหวัดลำปางสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติราชนารีโปรดให้ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เชิญผ้าห่มกันหนาวพระราชทาน แปดร้อย ผืนไปมอบแก่ประชาชนที่ประสบภัยหนาวในพื้นที่เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนจากอากาศที่หนาวเย็นโดยมีนายวิบูลย์แววบัณฑิตผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางเป็นประธานในพิธีการได้รับพระกรุณาธิคุณครั้งนี้ยังความปลาบปลื้มใจแก่ประชาชนเป็นอย่างยิ่ง